พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ในเช้าวันอาทิตย์นี้เรายังคงอยู่ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าในสัปดาห์ที่ 4 การเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าไม่ได้มีเพียงเราเท่านั้นที่ได้เตรียม แต่พระเจ้าก็ทรงจัดเตรียมสิ่งต่างๆเพื่อการมาบังเกิดของพระองค์เช่นกัน ในพระสารกล่าวถึงพระนางมารีได้รับถ้อยคำแจ้งสารที่ไม่คาดคิดจากทูตสวรรค์ สิ่งนี้เกิดขึ้นที่นาซาเรต สถานที่ซึ่งไม่ใช่ศูนย์กลางที่สำคัญของโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนาจ วัฒนธรรม เศรษฐกิจ หรือการศึกษา หรือแม้แต่สำหรับดินแดนแถบนั้น ดังที่ได้ถูกถากถางจากนาธานาเอลว่า จะมีอะไรดีมาจากนาซาเรตได้หรือ ในพระสารนบุญยรบทที่ 1 ข้อที่ 46 แต่พระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับทุกสิ่ง พระองค์ทรงเลือกและจัดการให้พระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลก มาประสูติเป็นบุคคลหนึ่งเหมือนเรา เพื่อจะใช้ชีวิตท่ามกลางเรา ดังที่พระองค์ทรงบอกไว้ล่วงหน้าแล้วผ่านทางประกาศกนาธานที่ได้แจ้งแก่กษัตริย์ดาวิดว่า พระองค์ไม่ทรงปรารถนาให้ดาวิดสร้างพระวิหารถวายพระองค์ แต่พระองค์จะทำให้ราชวงศ์และอาณาจักรของดาวิดมั่นคง ที่ไม่เพียงแต่เป็นการกล่าวถึงโซโลมอนบุตรดาวิดที่จะเป็นผู้สร้างพระวิหาร แต่ยังเป็นการบอกนำสู่การจะมาบังเกิดของพระเยซูเจ้า ที่จะมาสร้างพระวิหารถาวร และมีอำนาจปกครองมั่นคงนิรันดรด้วย ดังนั้นในพระสารวันนี้ เราจึงได้เห็นถึงการเริ่มต้นการเตรียมบังเกิดของพระเยซูเจ้า เมื่อพระองค์ทรงเลือกสตรีผู้หนึ่งให้มามีส่วนในแผนการครั้งนี้ ทูตสวรรค์ได้กล่าวกับแม่พระว่า จงยินดีเถิด ท่านผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน องค์ผู้เป็นเจ้าสถิตกับท่าน ปฏิกิริยาของพระนางคือมีความวุ่นวายใจจากคำทักทายนั้น สิ่งที่ได้รับรู้นี้ก่อให้เกิดความกังวลยิ่งใหญ่ เพราะพระนางเป็นเพียงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งประโยคที่ว่าพระเจ้าทรงโปรดปราน ที่มีความหมายว่า พระเจ้าทรงหลั่งพระหรรษทานพิเศษมาให้ มีความหมายว่าอย่างไรหรือกำลังจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับนาง สิ่งนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากพระเจ้า เพื่อทำให้พระนางกลายเป็นมารดาของพระผู้ไถ่ ที่จะเกิดมาและเป็นดังกษัตริย์ปกครอง เรื่องที่เกิดขึ้นจึงเป็นความน่าพิศวงอย่างยิ่งสำหรับแม่พระ และคงเป็นเรื่องรบกวนจิตใจ เพราะในเวลานั้นพระนางได้มั่นอยู่กับนักบุญโยเซฟแล้ว แต่ที่สำคัญคือพระนาง มีพระประสงค์แน่วแน่ที่จะถือพรหมจรรย์ ดังนั้นการจะตั้งครรภ์เป็นมารดาจึงเป็นเรื่องที่ทำให้กังวลใจยิ่งนัก แต่ทูตสวรรค์ได้บอกว่า ทุกสิ่งจะเป็นไปได้โดยพระจิตเจ้า พระอานุภาพของพระเจ้านั้นสูงสุดเหนือสิ่งใด บุตรที่จะเกิดมาจึงเป็นผู้ที่พิเศษกว่าใคร เขาจะเป็นบุตรของพระเจ้าและเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ เรื่องนี้จึงทำให้เราได้เห็นการเป็นพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ขององค์พระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระผู้เสด็จมาเพื่อเป็นสะพานเชื่อมระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ พระองค์ทรงมีพระธรรมชาติเหมือนเราทุกอย่างยกเว้นบาป ชีวิตและกิจการของพระองค์คือแสงอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้า พระนางมารีจึงเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้รับรู้ถึงแผนการอันสำคัญนี้ และสิ่งที่พระนางได้ตัดสินใจจึงเป็นการเลือกหนทางของพระเจ้า ดังที่ทรงตรัสว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิดคริสตชนทุกคนจึงมีหน้าที่ต้องทำอย่างที่พระนางทรงทำ ในจดหมายของนักบุญเปาโลได้เตือนใจคริสตชนว่า เราแต่ละคนได้รับการประกาศข่าวดีเรื่องพระเยซูเจ้า ซึ่งเป็นธรรมล้ำลึกที่ได้ปรากฏมาแล้วในพระองค์ สิ่งที่เราต้องทำคือการทำตามความเชื่อ เรามีหน้าที่ทำให้พระนามของพระเยซูเจ้าได้รับการสรรเสริญในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ อาศัยการมองถึงสิ่งที่พระวาจาได้ให้หลักประกันว่า ในพระนามของพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ อย่างที่แม่พระได้รับรู้ว่า นางเอลิซาเบธตั้งครรภ์ได้6 เดือน ทั้งที่ใครก็คิดว่านางเป็นหมัน และตัวพระนางเองก็ทรงตั้งครรภ์ทั้งที่เป็นพรหมจรรย์คริสตชนต้องมีความเชื่อและวางใจอย่างยิ่งในพระเจ้า เหมือนอย่างที่แม่พระได้เชื่อและวางใจตามคำของทูตสวรรค์อย่างชัดเจนและไม่มีเงื่อนไข พร้อมทั้งไม่ถอนตัวออกไปจากสิ่งที่ตอบรับ แม้จะต้องเผชิญการทดลองและมีความยากลำบาก เพราะเราทุกคนถูกเรียกมาในหนทางที่พิเศษตามที่แต่ละคนได้รับ และพระเป็นเจ้าทรงริเริ่มกิจการให้เรา เราจึงไม่ต้องกลัวหรือกังวลต่อสิ่งใด เพียงแค่มั่นคงในหนทางของพระองค์ คือดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระเยซูเจ้า เราก็จะพบความสุขแท้นิรันดร เพราะได้ตอบรับพระเจ้าและติดตามพระเยซูเจ้าอย่างเช่นพระนางมารี วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้มองแบบอย่างของแม่พระ และขอพระนางได้ทรงวิงวอนพระเจ้าเพื่อเรา
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งนั้น นั้นชีวาหันมาเป็นบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด